การดำเนินงานปีการศึกษา 2564 ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด 2019 โรงเรียนบ้านเยาะได้ดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด 2019 อย่างเคร่งครัด ภายใต้การบริหารงานของนายรอสะมาเละ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเยาะ โดยได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษา โรงพยาบาลธารโต โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแม่หวาด บ้านสันติสอง ผู้นำชุมชน ตลอดจนผู้ปกครองนักเรียน ทางโรงเรียนได้ดำเนินการแจกใบงานให้แก่นักเรียน จ่ายเงินค่าอาหารกลางวัน แจกอาหารเสริม นม และได้ดำเนินการเตรียมความพร้อม เพื่อเปิดเรียนแบบปกติ ตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด 2019 อย่างเคร่งครัด ขอบคุณค่ะ